กินไม่สนขอซนก่อน โอ้โอใครซนนะ เช้าวันนี้พ่อแพนด้ากับแม่แพนด้าต้องเดินทางไปเยี่ยมป้าแพนด้าซึ่งไม่สบาย อยู่หมู่บ้านไกลออกไป ก็เลยวานให้แพนด้าน้อยเนี่ยช่วยเฝ้าบ้านหน่อย พรุ่งนี้ถึงจะกลับ อย่าลืมหาอาหารกินเองนะ อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ล่ะ แล้วก็ให้อาหารปลาด้วยนะลูก พ่อแพนด้ากับแม่แพนด้ากำชับลูกชายก่อนออกเดินทาง แพนด้าน้อยรับคำแล้วก็บอกพ่อแม่ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมจะดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยเลย เมื่อทั้งสองออกเดินทางไปแล้ว แพนด้าน้อยก็กระโดดร้องด้วยความดีใจ เฮ้ เราจะเล่นให้สนุกไปเลย เมื่อไม่มีใครคอยว่าคอยเตือนอีกแล้ว แพนด้าแพนด้าน้อยจึงออกไปวิ่งไล่ไล่จับกับเพื่อนอย่างสนุกสนานจนเนื้อตัวมอมแมม จนกระทั่งตะใกล้เที่ยง เพื่อนๆจึงพากันกลับไปกินอาหารที่บ้านของตัวเอง ได้เวลาอาหารแล้วเธอไม่กลับบ้านหรอ ช้างน้อยถาม ไม่อะฉันยังไม่หิว แพนด้าน้อยเปลี่ยนไปปีนต้นไม้เล่นตัวเดียวอย่างสนุกสนาน จนมืดค่ำ ขณะที่เพื่อนสัตว์ตัวอื่นต่างอาบน้ำกินอาหารและเตรียมเข้านอนกันเรียบร้อยแล้ว แต่แพนด้าน้อยเพิ่งถึงบ้าน รู้สึกหิวก็เลยกินใบไผ่ที่เหลือในครัวจนหมด แต่ก็ยังไม่อิ่ม เพราะว่าลืมเล่นจนมัว เพราะว่ามัวเล่นจนลืมเก็บใบไผ่ไว้เป็นอาหาร จานชามก็ไม่ได้ล้าง ทิ้งแห้งกรังไว้ตั้งแต่เช้า ต้นไม้ในกระถางก็เหี่ยวเฉาเพราะไม่ได้รดน้ำ ปลาในตู้ที่เลี้ยงไว้ก็หงายท้องตายเพราะไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน โอ้ยมืดแล้ว สัตว์ทั้งหลายต่างนอนอุตุอยู่ในบ้าน มีเพียงแพนด้าน้อยเท่านั้นที่ยังคงวาดรูปเล่น ไม่ยอมเข้านอนเลย แล้วก็ผล็อยหลับไป เที่ยงวันรุ่งขึ้น แพนด้าน้อยงัวเงียตื่นขึ้นมา พอรู้สึกปวดท้องมาก เดินโซเซไปหาอาหาร ท่ามกลางอากาศร้อนจัด ทั้งหิวแล้วก็อ่อนเพลีย แล้วในที่สุดก็ล้มลงหมดสติเลย โอ้โอ แพนด้าน้อยรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงนุ่ม แม่แพนด้านำยาและซุปใบไผ่อุ่นๆมาป้อน เราพบลูกนอนหมดสติอยู่ที่ป่าไผ่หน้าบ้านจ้า พ่อแพนด้าบอก แพนด้าน้อยไม่ได้ทำงานต่างๆที่รับปากพ่อกับแม่ไว้ให้เรียบร้อย ทำให้ต้นไม้ก็เหี่ยว ปลาที่เลี้ยงไว้ก็ตาย ส่วนตัวเองก็ไม่สบายเพราะกินไม่เป็นเวลาและก็พักผ่อนไม่เพียงพอ แพนด้าน้อยสำนึกผิดจึงพูดขึ้นว่า ผมขอโทษครับที่เอาแต่เล่นสนุกอย่างเดียว ไม่เป็นไรหรอกจ้า ต่อไปเนี้ย ลูกต้องแบ่งเวลาให้ดีนะ แม่แพนด้าพูดพร้อมกอดลูกชายด้วยความรัก ตั้งแต่นั้นมาแพนด้าน้อยก็รู้จักจัดสรรเวลาไม่วิ่งเล่นเพลินจนล้มป่วยอีก อืม จบแล้วค่ะ